ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่ภานะคะ แม่ภาคนขายลอตเตอรี่นะคะงวดนี้เพิ่นให้วิ่งลูดให้โตเดียว แล้วก็เพิ่นกับฝันนะคะ ผู้ฝันนะคะ ฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้นะคะ เขียนให้สามคู่จำได้แค่คู่เดียวนะคะ เลขสองตัวนะคะสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่วันหยุดก็บ่หยุดเลยบ่ค่ะ
บ่จ้ะ มันหยุดบ่ได้ <chuckles>
อืม มัน บ่มีคนมาธนาคารแต่ว่ามีคนมากดเงินแม่นบ่แม่อืม
แม่น เขาเจ้าก็มาซื้อนำคือเก่า
งวดนี้เป็นงวดแรกของปีขายดีบ่
ก็ขายดีจ้ะ งวดนี้ขายดีดี ก็เหลือลงเลขหลาย
ดี งวดว่างหันเป็นงวดเป็นสิ้นปีงวดนี้ขายดีกว่างวดว่างหันบ่
แม่น
อ้าว
เลขแผงหนึ่งหมดแล้วแหม
อื
<laughs> นี่แผงสองเดะนี่ <laughs>
ม ขายหมดแล้วแผงหนึ่งนี่แผงที่สองเด้อพี่น้อง
แผงที่สองแล้วบ่ อ๋อ
แผงที่แรกเอามาห้าร้อยหมดแล้วแหม
ป๊า
หมดแล้ว
ด
ป้าคนอุดหนุนดีเนาะ
คน คนซื้อดีอยู่เดะจ้ะ
ดีตัวแผงนี่มันมีแต่ตัวเลขโชคลาภเนาะ
แผง แผงแรกห้าร้อยหมดแล้ว
ผู้ใดมาซื้อบ่ได้ก็
นี่แผงที่สองอ
มีตั้งแต่
จ้ะ
โชคลาภ
ืมอืม
วันนี้มาสองแผงเท่านี้มันบ่แม่
แม่น มื้อนี้มีเท่านี้ล่ะ มื้อวันจันทร์จั่งสิมีอีกแผงหนึ่ง แต่ว่าเขาเจ้าก็มาแล้วเขายังไปทางดงกะแนง
อืม
เขาเจ้าไปขาย
อืม
โอ้เขาเจ้าไปทั้งดงนะเนี่ย
แม่น เขาเจ้าไปซื้อ
ขายดีจนเลขเหลือเหลือเหลือบ่หลาย
เดี๋ยวตนเนาะเลขเก้าคนเราเมื่อรถเนาะ
แม่นจ้ะ เลขเก้าเขาเจ้า
เดี๋ยวตนเลขเก้าเด้คนเอาไปหมดแล้วที่เหลือก็มีเท่านี้นะครับเด้อ
เหลือแต่ เหลือแต่ตัวมีรางวัลบ่
เดี๋ยวแต่รางวัลไง
<laughs> แต่ตัวมีรางวัล
เหลือ เหลือแต่ตัวมีรางวัล บัดลูกค้าซื้อไปยังขึ้นมาด่าข่อยซื้อไปบ่มีรางวัล
<laughs>
ไว้
ใช่ไหม
มันก็
แสดงว่าข่อยซื้อไปบ่เป็นรางวัลตัวนี้
เออแสดงว่าข่อยซื้อไปบ่มีรางวัลตอนนี้มันสิว่านะ
อืมมีคือเก่าล่ะอยู่กับดวงลูกค้า
อยู่กับดวงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็อยากถือคือว่าล่ะใครก็อยากถือคือเขา
ไปก็
งวดนี้ฝันดีบ่แม่ฝันดีบ่
โอ้ย ฝันก็จักว่าฝันไปจั่งใดดอก แต่ว่าฝันว่าเขามาบอกสามคู่เนี่ยแต่ว่าจำบ่ได้บัดนี้
เลขติดมีหยัง อ้าว
บอกบอกจังไดก่อน
ฝันว่าเขาจะมาเขียนตัวเลขให้สามคู่แม่นบ่ขึ้นแหมแต่ว่าเป็นหยังคือจำบ่ได้ซะนี่
สามคู่
อ๋อว่ามันตะลี่ขึ้นแต่ว่าจำบ่ได้เลยติแม่
จังว่าคือจั่งใดก็คิดบ่ออก มัน มันบ่แม่นบ่ชัดเดะ
อืม
ผู้เฒ่ามาเขียนให้แหม
อ้าว
งามพร้อมแต่ว่าเป็นหยังคือจำบ่ได้เอา อันตื่นขึ้นมาคิดแนวอื่นบ่ เลยจำบ่ได้
อืมจำบ่ได้จักโตเลยบ่แม่สามคู่นี่คับคล้ายคลับคลาบ่
แต่ กับไก่กับข้าวว่า ก็จังมันสิเป็นหาหกคือหกหานี่ล่ะอันสุดท้ายเด้ถ้าว่าสองคู่
อืม
ตัว
แรกกันบ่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 
อันคู่สุดท้ายเนี่ย
แม่นคู่สุดท้ายนี่ย่าน
คู่สุดท้ายนี่ครับไข่กับขา
เข้าข่ายเข้าข่ายคือจังไดก็คือบอกความเลขหาเขาเลขหกหลายเขียนเขียนเขียงกันไว้ไหม
อื
แต่ว่าสองคู่กวนที่เขียนมาจำบ่ได้ยันว่าเอาตื้อขึ้นมานางคือจังไดก็บ่
ม อันจำบ่ได้แสดงว่าบ่แม่น ต้องแม่นตัวที่จำได้นี่ล่ะแม่ หาหกมันบ่ครับใครครับค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม
ถ้าว่าเลขวิ่งวันนี้ก็ได้หาดิ
หนูว่าสิถามเลขวิ่งนี่แหละ <laughs> เลขวิ่งเลขติดแม่ผ้างวดนี่งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ได้ตัวใดบ้างคะ
ได้หาจ้ะ
หาตัวเดียวบ่คะ
หาตัวเดียวเลยมันบ่เนี่ย
หาตัวเดียว
ห้าตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างบ่แม่
แม่ แม่นจ้ะ ได้ได้ลางบนบนลางมันละแต่ว่าได้
หาตัวเดียวให้ไปกดล่างเด้อ
แม่
ได้หาตัวเดียว แต่ว่าเลขฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้สามคู่จำได้แค่คู่เดียวคือหาหกอืมครับใครครับค่าหาหก
อือครับใครครับข้าว่ามันหาหกคือจังไดนี่ มันก็
อืม
โอ้ยความฝัน <laughs> ว่าแทนที่สิจำได้ที่เพิ่นเขียนให้เบิ่งความเด้
ค่ะ
เขียนโค้งกันมานะคืออันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายแม่
ผู้ชาย
อื
เลยเลยเลยว่าเอา
ม เคยเคยฝันเห็นเพิ่นบ่
บ่บ่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
อืม
เขียนแบบว่าได้เขียนเรียงเลยดิเขียนโค้งสิแม่ เขียนเขียนโค้งสิ
อื
<laughs> เอายังไงยังฝันยังฝันตอนนี้
ม
ยังเป็นบ้าฝันแม่มคือ ลูกเที่ยก็บ่ฝัน
พ่อแม่นเพิ่นสิมาให้โชคลาภมื้อนี้
บ่ให้ให้สามคู่เพิ่นนี่ว่า
ให้สามคู่
แต่ว่าสองคู่
สามคู่จำได้คู่
จำได้
นึงจำบ่ได้เลยแม่นจะจำบ่ได้
เดียว
คือมานางคือจังไดก็บ่ได้
จำได้คู่เดียวก็เอาตัวที่จำได้นั่นละแม่
แม่น จ้าลองเบิ่งเนาะ
ค่ะลองเบิ่ง มันก็ตรงกันก็เลขแม่ เลขวิ่งอยู่ซั่นนะเลขวิ่งให้วิ่งห้า
แม่นเลขวิ่งให้วิ่งหาหาตัวเดียว
วิ่งหาตัวเดียว วิ่งห้าตัวเดียวห้าบนล่าง
หาหยังก็สร้างซื้อติดเลยจ้ะ
อืมผู้ใดมักรูดก็รูดหารบ่แม่
แม่น
แต่ว่าเลขฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้จำเขียนให้สามคู่จำได้คู่เดียวคือหาหกนะคะ
ห้าหกจำได้ตั้งหาหกห้าหกนี่ก็พอล่างๆนี่บ่ได้
นะคะ แม่ภาคว่า
อืม
บ่ได้เข้มเลย
ลอตเตอรี่ขายดีดีนะคะ
บ่ได้เข้มบ่ได้ชัดเจ้าเลย
บ่ได้ชัดแจ๋วเลยเด้ถ้าว่าตอนเพิ่นเขียนนั่น คือว่ามันชัดอยู่แต่ว่าหูเมียขึ้น
อืม
ได้ได้ว่าอยู่คือเขียนให้หลายคู่แท้ได้ว่าอยู่
แปดสองบ่ได้สองแปดครับ
ว่าน้องหันลูกค้าได้แปดแปดสองน้ำปูนึง
บ่
อืม
บังคับเอาเลยได้มือสุดท้ายแค่ไหนก็ต้องขายได้แปดแปดสองนี่
อืม
ผู้ใดมาก็บ่เอาเพิ่นอยู่บ้านน้องไผ่ซะไดบุ
บ้านใดได้ บ้านใดได้
เมื่อนั้นเพิ่นเพิ่นมาซื้อน้ำอีกสิบจุด เพิ่นซื้อเพิ่นถือแล้วเพิ่นได้มา
อืม
เพิ่นถือแปดแปดสองงวดนี้เพิ่นมาเอาตัวใดนะแม่ก็
ขึ้น เพิ่นเอาเพิ่นเอาสี่แปด
สี่แปด
เอออันเอาสี่แปดแปดสี่อย่างละชุดแล้วก็ เพิ่นเอาเลขหลายคู่อยู่
เอาหลายคู่อยู่
แต่ว่าเลขตัวที่มันฝันได้เพิ่นฝันได้แปดสี่ศูนย์
มันไม่แปดสี่ศูนย์
งวดนี้
เนี่ยจ้าเพิ่นเอาไปแล้วแปดสี่ศูนย์
แปดที่ศูนย์
ได้ว่าลองลอง
งวดนี้อั่นลูกค้าประจำคนที่เพิ่นถือหลายๆอั่นเพิ่นได้ตัวใดพ่อเจดได้ตัวใด
พอเก็บบ่มาจ้ะ
เจ็ด อัน
บ่มา
เกิดวางได้ก่อน
แอดมินครับ
แอดมินเดแอดมินอันนนทยาป่ะนี่
ครับผม นนทิยาครับ
ค่ะขอ
โอ้ยพ่อได้ยินเสียงได้ยินเสียง
สั้นเดี๋ยวคนดังเนาะ
ได้จำได้พ่อฉันเป็นลูก เอฟ ซี ประจำเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ที่ให้การติดตาม
โอ้ขอบคุณครับ
เออเออเป็นไหนเป็นคุณนาดาพ่อได้ตัวไหนแม่น้องนา
ค่ะ
อ๋อยัง
ดา
เพิ่นนัดตอนบ่ายค่ะแม่
ก็ตาม ตอนบ่ายครับออกจากนี้เราจะไปครับ
ที่ โอ้ยแม่เขาฟังประจำเด้อันนี้มหาเฮงยังก่อ
ค่ะ
เฮงรุ่งเรือง
เฮงรุ่งเรืองห้า
โอ้แห้งลูกเรื่องโอ้
ห้าเก้า
เก้าเอฟซีค่ะ
ฉันฟังเสียงอยู่ประจำ
เอฟซี
ยินเสียงเลยจำได้เออเอา
มีแต่ เอฟซีตัวตัวอำเภอ
ยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกครับ
เออเอาเสียงมวนแม่แม่นัทยาก็
ลุงท่านน่ะ
จังหวัดนี่บ่แม่อยู่อำเภอเฮานี่บ่ค่ะ
จำได้ ในหวยแม่นี่จ้า
ขอโทษด้วยครับคุณแม่เด้อผมเอาตัวกลับก่อน
ค่ะ เอฟ ซีค่ะ
นี่เนาะ
ผมเอา
น้าจอยที่สิ
อ๋อหน้า
ค่ะ
แม่กับเบิ้งน้ำ
จอย
น้าจอยก็นัดตอนบ่าย
พ่อ
นัดตอน
นี่แหละค่ะ
อึงลูกอึงแม่กับเบิ้งน้ำแม่
บ่ายครับ ครับ
ลุงอึงลงไปเมื่อวานนี่ค่ะ
เออ โอ้
ไป
ไปว่าเขาจำเสียง จะว่าจำเสียงกันเลยว่าเอาเพื่อได้ยินเสียง
เพราะว่ามันบ่ค่อยอยู่หน้าไมค์อยู่แต่หลังไมค์
ค่อยๆฟังเสียง เออ
ครับใช่ครับค้าแท้ตี
เออกับข้าบอก
ยากย่าเนาะ
อืม
ฟังเสียงตลอด
ผู้นี้แม่นผู้ว่ามาให้
นนทิยาพารวยเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า
เฮงอันนี้เฮงรุ่งเรืองห้าเก้า
โอ
นั่นคนจำเสียงเขาว่า
้
มหาเฮงนี่สิอยู่อุดรมหาเฮงนี่อีกช่องหนึง
โอ้ยช่อง
มาเองสิคู่กับเจี๊ยบ
พวกเจ้าอยู่ไสพวกเจ้าอยู่ประสินบ่
โอ้
อยู่อำเภอห้วยเม็กเฮานี่แหละค่ะ
อยู่อำเภอเดียวกันนี่
เอ๊ะ
อยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
จ้ะ นี่ นี่ได้ยินแล้วเฮานี่
อยู่หนองแวงนี่ล่ะหนองแวงม่วง
อยู่บ้านไหนกัน อยู่บ้านไหน
ที่บ้านหนองแวงม่วง
หนองแวงม่วง
นี่แม่บ้านเราแม่ม่วงนี่แม่ค่ะ
เอาที่
แต่ว่าลุงเฮงเนี่ยอยู่สามชัยอยู่
คนกันเอง
ที่
อยู่สามอยู่สามชัย
ครับ เดือสามหมอไป
เลยสามหมอไป
โอ
จังหวัดเดียวกันนั่นล่ะ
้
จังหวัดเดียวกันก็เลยมาเฮ็ด
ตามใจอ่ะ
เครือข่ายเดียวกัน
อ๋อ
ตัวดังก็สิบ่มีแล้วเนาะ เมื่อละจ้าตัว
ค่ะ
ก็สิเบิด
ดัง
สรุปว่าในคลิปนี้เป็น
แล้วเนาะ
เจ็ดศูนย์ห้าก็บ่แล้ว
เลขแม่ผ้าแม่ผ้าให้วิ่งรูดห้าตัวเดียวสามารถ
จ้าห้า
ห้า
วิ่งได้บนล่างแต่ว่าเลขผู้เฒ่ามาเขียนบอกสามคู่จำได้แค่คู่เดียวห้าหกมันบ่แม่
ตัวเดียว แม่นจ้ะ
ห้าหกหกห้านะไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ
จำได้ ผู้เดียวเท่านั้นเลย
อืม
จักสิมาหรือบ่มา
แต่ว่าวิ่งหาตัวเดียว
หาหกกับหาเก้าได้คือกันตัว
เด้เนาะ จ้ะ
ครับ
เนาะอืม
จ้าก็ได้เหมือนนั่นล่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันหมุนหัวกลับ
ซื้อเก้า ซื้อเก้าหก แม่เลยบอกภาพบอกข่อยเมื่อนั้น
ขอ
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีเก้าจักตัวแม่เอ้ย
จ้าบ่มีค่ะเลขดังไปเมื่อแล้วจ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่ผ้าหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปท้ายคลิปเขียนใส่กระดาษให้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับต้องขอบคุณสวัสดีครับ ครับพี่น้องเด้ อ
จ้า
อืม
ไปเฮง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
แม่ภาคนี่บอกตัวประจำเถียงจะวางสั่น
การเลขวิ่งกันนะใน